หมาจีรู้ว่ามันจีร้อนที่เรียนแบบ The Mimic บอกมึงร้องแน่เอโรซีนเออ
จำสแกร์
เป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดกับหูฟังอ่ากูสมควรลดเสียงหูฟังนะ ฟังเสียง เออ เกม Roblox ขนาดนี้เลย แต่เกมพี่ของจริงมันจะขนาดไหน นี่จะ The Mimic เอาไปทำเกมเอ็มกัวเซ็ตไข่ ถ้าไปทำเกมเกมเกมเองไข่กัวร่อน เออมึงกระตุก กูเริ่มหลอนแล้วกอวะ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย มัว เออเฮ้อสัตว์โดนจับ ไอ้เหี้ยเสียงเปิดเฮ้ยเชี่ยตกใจสัตว์ เดินไปก่อนดิเดินไปก่อนดิ เดี๋ยวนี้กูไป ที่สี่ ถ้าวิญญาณของคุณจะไม่เป็นคุณจะไปนรกก่อน ภายในจากนั้นเมื่อคุณไปถึงชั้นคุณจะพบกับเขา มันบอกภารกิจว่าต้องไปชั้นหนึ่งที่สุด หาอะไรที่ หาของเลยมึงอย่าเดินตามกูนะ มึงอย่าเสี่ยว